ว่าพี่แดง อ๋อหนูเอ้ยหนูถ่ายคลิปอยู่ค่ะพี่แดงโทษทีค่ะ
ไม่ใช่เขาบอกมันมาแล้วเว้ย
เดี๋ยวสิจากตรงนี้แล้วเบน
ตื่นเต้น
นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ
พอได้อยู่ประมาณนี้เดี๋ยว ถ้าไม่หมดแรงก่อน เฮ้ยเอาแท็บเล็ตตัวเราหน่อยไหม พอเอาแท็บเล็ตตัวเราหน่อย ดีนะที่ห้องนี้